ปัญญาโลกัสมิ ปัจโจโต ปัญญาเป็น แสงสว่างในโลก ขอเจริญสุขเจริญธรรมแด่คณะศรัทธาญาติโยมผู้ฟัง ญาติโยมก็จะได้ฟังธรรมะ ข้อคิดคติธรรมหลักในการดำเนินชีวิตรายการธรรมะรักษาใจ ศีลเป็นสะพาน ทานเป็นเสบียง ภาวนาเป็นตะเกียง สู่หนทาง ดับทุกข์ ดับทุกข์ได้ด้วยธรรมะรักษาใจ มีธรรมะย่อม มีสุขมีความ เจริญก้าวหน้าคิดดีพูดดี ทำดี ไม่ประมาทใน ชีวิตไม่ประมาทใน วัยไม่ประมาทในการทดแทนคุณบิดามารดา ผู้มีอุปการะ ควรขวาย ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดบทกับบทบาทหน้าที่ ภารกิจก็จะได้น้อมนำเอาหลัก ในทางพระพุทธศาสนาให้ศรัทธาญาติโยมได้เกิด สติปัญญาตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจเอา ไปประพฤติไป ปฏิบัติซึ่งหลักหัวใจนักปราชญ์ก็คือสุจิปุริ สุก็คือตั้งใจฟัง จิต ก็คือมี จิตที่ สนใจใฝ่เรียนรู้ ลิขิตก็คือการที่เราได้ บันทึก สงสัยก็ให้ถาม อันนี้ก็คือหลักของหัวใจ นักปราชญ์ สุตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการ ฟังจินตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการคิดภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการ ปฏิบัติขัดเกลาวันนี้ก็จะได้ ให้ หลักในทางพระพุทธศาสนา เป็นปริศนาธรรมทำบุญกับคนทุศีลไปสวรรค์ ทำบุญกับผู้มีศีล ตกนรก หรือคน ทำบาป แต่ไป สวรรค์แต่คนไปวัดไปทำบุญประจำ ตกนรกอันนี้ก็เป็น ปริศนาธรรมให้เรานี้ได้ มีสติปัญญา ปัญญารู้รอบรู้ลึกรู้จริงรู้แจ้ง แทงตลอดผู้มีปัญญาที่แท้จริงก็ รู้ทั้งทางโลกและทางธรรมรู้แต่ทางโลก อย่างเดียวเราสอบตกรู้หาเงินหาทอง แต่เราเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เป็นคนที่ มีอัตตามีอีโก้ไม่เคยทำบุญไม่เคยให้ทาน มีแต่เอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่หรือ จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจบ ทางโลกแต่มีแต่ ความโลภความโกรธความหลงก็ไม่ใช่บัณฑิตที่ แท้จริง ต้องมีธรรมะรักษาใจคิดดี พูดดีทำดี มีความกตัญญูรู้คุณอันไหนควรอันไหนไม่ควรอันไหนบุญ อันไหนบาป รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การ รู้ประมาณ รู้ชุมชนแล้วก็ รู้ตนเองทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดตอนนี้เวลานี้ ปัจจุบันกำลังนั่งรถก็ดีกำลังขายของก็ดีอยู่ที่ไร่ที่นาอยู่ที่สวนอยู่ที่กระท่อม ก็ดีที่สุดแล้ว เราได้มีโอกาสได้ ฟังธรรมะรักษาใจ หรือกำลังขายของอยู่ที่ตลาดพ่อค้าแม่ขายก็ มนคลื่นมหาชนคนลำปลายมาศสถานีวิทยุ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ ก็จะได้ ธรรมะย่อมมีสุขที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เพราะ ใจเราสงบ เริ่มด้วยความสงบ จบด้วย ความฉลาดเมื่อก้าวหน้าก็อย่าลืมก้าวแรก บางทีบางครั้งชีวิต อาจจะ เจริญรุ่งเรืองหรืออาจจะ ขาลงมีติดติดขัดขัดก็อย่าท้ออย่าแท้อย่าถอยให้กำลังใจกับ ศรัทธาญาติโยมผู้ฟังมีกำลังใจในการ ดำเนินชีวิตให้เรารู้จักพิจารณา เกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปเดี๋ยวก็ ผ่านไปกำลังใจ เรามี บุญวาสนาโชคดีแล้วเราได้เกิดมา เป็นมนุษย์เป็นผู้มีจิตใจสูง ทำหน้าที่การงาน มีมงคลชีวิตกับ ตัวเราก็จะได้ให้ คติธรรมมงคลชีวิต อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่วอย่ามั่วอบายมุขอย่าชิงสุขก่อนหามอย่าพลามก่อนทำอย่ารำก่อนเพลงอย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบอย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัวอย่าเอาชั่วใส่คนอื่นอย่าฝืนกฎระเบียบอย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิดอย่าคิดเอาแต่ได้อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววาจี มุสาอย่านินทาพระเจ้าอย่าขัดเขลาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนักอย่าพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี ถ้าท่านทำตัวแข่งกับสังคมทางแห่งความล่มจมกำลังตามมา ถ้าท่านทำงานเห็นแก่หน้าท่านจะเจอปัญหาเรื่อยไป ถ้าท่านทำดีเพื่อเด่นท่านจะถูกเขม่นจากมิตร ถ้าท่านมีเมตตาจิตท่านจะมี ญาติมิตรทั่วบ้านแต่ถ้าท่านมีเมตตาจนเกินงาม ท่านจะพบกับ ความเดือดร้อนเดินทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ตึงเกินไปก็ไม่ดีระเบียบเกินไปก็ไม่ดี หย่อนเกินไปก็ ไม่ดี ในหลักทางพระพุทธศาสนา หรือประกอบอาชีพหน้าที่การงานก็ เดินทาง สายกลางรู้จัก ผ่อนหนักผ่อนเบา รู้จักความ พอดี มัตตัญญุตา รู้จัก พอประมาณไม่ว่าทำอะไรก็ แล้วแต่หน้าที่การงานหรือการศึกษา ไม่ใช่จะจริงจังกับชีวิตจนเกินไปหรือทำอะไรที่หักโหมหรือย่อหย่อนเกินไปก็ไม่ดี ผู้มีธรรมย่อมมีสุขรักษากายรักษาใจ รักษาหน้าที่ รักษาคุณงามความดีให้กับ ตนเองบุญเท่านั้นที่จะเป็นเงาเฝ้าตามติดติดตามตามติดให้เรานี้ มีหิริโอตปะ หิริแปลว่าความละอายโอตปะคือความเกรงกลัวต่อบาปโลกนี้ วุ่นวายเพราะขาดหลักธรรมใดเพราะขาดหิริโอตปะไม่มีความ เกรงกลัวต่อบาปไม่มีความละอายแก่ใจ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมถ้า เราเอา หลัก ธรรมคุ้มครองโลกหรือ หลักที่ ทำให้ มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง มีความละอายแก่ใจไม่ว่าในองค์กรหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามีความเกรงกลัวต่อบาปความ ละอายแก่ใจก็จะทำให้เรานี้ มีมงคลกับชีวิต ทำให้เรามีบุญ คำบุญคุณบุญคอยสนับสนุนก็จะได้ให้ข้อคิด คติธรรม คนตกปลาไปสวรรค์คนไปวัดทำบุญใส่บาตรไปฟังเทศน์ฟังธรรม ตกนรก เป็นยังไงเนาะก็จะได้ ยก เนยยะเป็นปุคลาธิฐานให้ ญาติโยมได้เกิดสติปัญญา มี โยม อุบาสกอุบาสิกาซึ่งไป วัด อันนี้เป็นบางบุคคลนะญาติโยมรู้จักแยกแยะเป็นบางบุคคลไปวัด ไปประจำแต่จิตใจนี้ ไปจับผิดแต่ พระไปจับผิดแต่ ญาติโยมที่ไปในวัดโอ้พระ นู้นพูดนานพระนู้น สวดผิด ทำอะไรก็จับผิดโอ้เทศอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องจับผิดไม่ได้บุญไม่ได้อะไรเลยทำไปก็ ไม่ได้บุญถือว่าไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมีเจตนาที่ ไม่ บริสุทธิ์ก็คือความตั้งใจ ขาดหลัก ในการทำบุญครบองค์สามก็คือหนึ่งก็คือ บุพเจตนาก่อนให้เราก็มีศรัทธาสองมุจนะ เจตนากำลังให้เราก็มีความปิติอัปปะประเจตนาให้แล้วก็ไม่นึกเสียดายอยู่ที่เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิเจตนาเป็น กรรม แต่ด้วยไม่ครบ ไปจับผิดไป มีมิจฉาทิฏฐิไปคนคิดลบพูดลบกระทำลบ ไปนินทา เดินไปวัดไปเห็นคน ตกปลาก็ไปว่าดูสิวันพระ วันโกนไม่เคยเว้นเลย ขอให้ สาปแช่งเขาอีก ไปที่วัดก็ไปมองดู คนที่อยู่นั่นก็ไปจับ ไปว่าไปจับผิดจับคนนู้นคนนี้ จับผิดพระอีกแล้วไปไปมามาจิตที่ เศร้าหมอง จิตที่ไม่เป็นบุญ ไปทำแต่เจตนาที่ไม่ดีเลยไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย จิตที่เศร้าหมองก็ ไปตกใน นรกหรือคนที่ตกปลาแต่เป็นคนใจบุญโอ้เห็นคนถือกับข้าว เห็นถือภัตตาหารก็โอ้ อนุโมทนาสาธุ โอ้ยินดีด้วยมุทิตาถึงแม้ กำลังตกปลาอยู่ก็สาธุมุทิตา เป็นปัตตานุโมทนาใหม่หรืออนุโมทนาบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลด้วย ได้ มีโอกาสไปทำบุญตอนนี้ ข้าพเจ้านี้กำลัง ล่าสัตว์หาสัตว์แต่ก็แสดง มุทิตาจิตยินดีอนุโมทนาสาธุขอ บุญส่วนกุศลจง สำเร็จโดยฉับพลันให้ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลยินดีกับ คนที่ไปทำบุญด้วยก็เลย ด้วยจิต ในหลักทางพระพุทธศาสนาจิตเตอสังกิเลเถ สุคติปฏิกังขาซึ่งแปลว่าจิตไม่เศร้าหมอง สุคติอันเป็นที่หวัง จิตเตสังกิเลเถทุกติปฏิกังขาเมื่อจิตเศร้าหมอง ทุกติอันเป็น ที่หวังพระนางมัลลิกานี้สร้างบารมีสร้างบุญสร้าง มหาทานมหาบารมีมหากุศลครั้ง ยิ่งใหญ่แต่ด้วย จิตที่เศร้าหมองก่อนตาย ไปอยู่ในนรก7 วัน ได้มี จิตที่คิดว่าเราเคย ทำไม่ดีจิตที่เศร้าหมอง ได้โกหกกับพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ พูดเท็จเลยจิตว่าเราเคยทำบาป ไว้เลยไปอยู่ในนรก7 วันพอครบ7 วันก็ไปอยู่สวรรค์ชั้น ดุสิตต้อง ใช้ กรรมก่อนแล้วไปอยู่บนสวรรค์ อันนี้ก็คือ จิตที่ เป็นบุญ เป็นกุศลก็อนุโมทนาสาธุก็เป็นบุญแล้วเหมือนคนตกปลา คนไปวัดก็ยินดีด้วย เราไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญแต่ไม่เคยอิจฉา ริษยาในบุญ หรือไปว่า คนไปทำบุญก็ไปว่าทำบุญเอาหน้าหรือทำบุญ เกินตัวเองไปว่าคนนู้นคนนี้อีกไปจับผิดเขาอีกว่า ทำต่างๆนานาสุดท้าย จิตที่ เศร้าหมองไปอยู่ใน นรกอันนี้ก็เป็น ปริศนาธรรมหรือ มี ตัวอย่างอีกทำบุญกับพระปลอม ไปสวรรค์ทำบุญกับ พระอรหันต์ตกนรกอันนี้ในธรรมบทมีเลย ก็ เป็นผู้ มี ศรัทธาในทางพระพุทธศาสนา เกิดจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลเผอิญมีสามีภรรยา ที่อยู่ด้วยกันรักกันแต่เป็นคนที่ทุกขตะเป็นคนลำบากยากจนเข็ญใจ ภรรยานี่ก็ตั้งท้อง ได้เดินจาริกเดิน ไป ด้วยความลำบากยากจนเข็ญใจภรรยานี่ก็แพ้ท้อง แพ้ท้องนี้ ผิด ปกติ อยากกินอาหารใน พระราชสำนัก สามีก็ต้อง ตามใจภรรยาด้วยความรักเลย ออกอุบาย แปลงเป็นพระ หรือว่าพระปลอมพูดง่ายๆ เห็น พระ คนก็ศรัทธาแต่เป็นพระปลอมไปที่พระราชสำนักพระราชาเห็นก็เกิดความเลื่อมใสเพราะดูแล้ว นิ่ง สมณะ เป็นผู้สงบ เหมือนพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ พระราชาก็ เกิดพระราชศรัทธา ทำบุญกับ พระ ที่ออกบิณฑบาตเกิดความเลื่อมใสคิดอยู่ในใจพระราชาก็บอกว่า โอ้สงสัยเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ ส่งให้ปุโรหิต ติดตามไปว่า พระนี้ไป อยู่วัดไหนไป อยู่ที่ไหน ปุโรหิตก็เดินตามไป พอ เข้าป่าปุโรหิตก็แอบซุ่มอยู่ พอเดินสักพัก พระ ปลอม ก็แปลงร่างเอาภาษาชาวบ้านง่ายๆเปลี่ยนชุด เป็นฆราวาสญาติโยมปุโรหิตเห็น ก็บอกว่า ต่อไป หมดศรัทธา คิดอยู่ในใจอย่าทำแบบนี้ ก็ปล่อยให้ไปบอกว่าลำบากบอกความจริงกับปุโรหิต พอกลับมาปุโรหิตพระราชาได้ถามปุโรหิตว่าพระ ออกไปไหน ปุโรหิตก็ตอบว่า ด้วยกลัวที่พระราชาจะเสียใจ ก็บอกว่าเดินไปหายไปแล้ว พระราชาเกิดยิ่งศรัทธาไปอีกว่าสงสัยหายตัว หรือเหาะบินไป แล้วพระราชาก็ เกิดความปิติเกิดความเลื่อมใสพออยู่สักพักไม่นาน พระราชาก็ สิ้นพระชนม์หรือสวรรคต ได้ มีปุโรหิต ซึ่งไม่มี โอรสธิดาที่สืบทอดอำนาจหรือเป็นพระราชาปุโรหิตที่ คนใกล้ชิดของพระราชาก็เป็นพระราชา วันนั้นมีพระปัจเจกพุทธเจ้าได้มาบิณฑบาตที่ พระราชสำนัก เป็นพระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้าเดินสำรวมเดินบิณฑบาต ด้วยความที่ หลงผิดด้วยความที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็คิดอยู่ในใจว่านี่สงสัยเป็นพระปลอมพระที่ ปลอมมา ก็คิดอยู่ในใจก็ทำบุญ ไม่ได้บุญไม่มีเจตนาที่จะนั้นก็ทำพอแต่ เสร็จ ที่แท้จริงแล้วก็เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าอิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปปเมวัสมิจจตุก็บอกว่า ขอพรที่เธอตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน แล้วก็เดินจาริกออกไป ปุโรหิตที่เป็นพระราชานี่ก็คิด อย่างเดียวว่าพระปลอมพระทุศีลพระไม่มีศีล ด้วยจิตที่เศร้าหมอง ก่อนตาย ก่อนที่จะดับ ปุโรหิตนี่ก็ ไปอยู่ใน นรกเพราะจิตเตอสังกิริเถ สุคติปฏิกังขาจิตเตสังกิริเถทุกติปฏิกังขาเมื่อ จิตเศร้าหมองทุกติอันเป็นที่หวังปุโรหิตซึ่งเป็นพระราชาก็ไปอยู่ใน นรกคนเราก็ เหมือนกันมีสติปัญญาฉลาดในการ ทำบุญ มีเจตนาที่เป็นบุญหรือความตั้งใจ ได้ ทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีมีศรัทธาคู่กับ ปัญญา เราทำบุญยังไงให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยในหลักทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ เลื่อมใสตรงไหน ทำตรงนั้น มีศรัทธามาก ได้บุญมากถึงแม้วัตถุทานของเราจะน้อย อาจจะ ไม่เพียงพอแต่ เจตนาของเราที่ ดีงามก็คือความตั้งใจคนไม่เคยทำบุญ ยกมือไหว้ก็ ก่อนตายเหมือนมัทธกุณฑลีที่เคยเล่าไว้ ยกมือไหว้ก็เป็นบุญแล้วหรือ จอมโจรที่ ฆ่าคน55 ปี ซึ่งเป็นนักฆ่า ได้ทำบุญกับพระสารีบุตร ทำบุญกับข้าวต้ม บรรลุธรรมได้ไปอยู่สวรรค์ชั้น ดุสิตองคุลิมานฆ่าคน999คน ยังเป็นพระอรหันต์ คนเราก็อยู่ที่ ใจ มีศรัทธาอย่างมีปัญญามโนบุพพังกมาธมามโนเศรษฐามโนมายาใจเป็นประธาน ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ ใจของเราปลูกต้นไม้บำรุงรากปลูกคุณธรรมคุณงามความดี ต้องบำรุงที่จิตใจสรุปแล้ว ได้ข้อคิดคติธรรม คนตกปลาไป สวรรค์คนไปวัดทำบุญตกนรกหรือคนไปฟังเทศน์ฟังธรรม ตกนรกเพราะ ใจ คิดลบพูดลบกระทำลบ เราก็ต้องงามทั้ง ภายในภายนอกคนตกปลา คนไปทำบุญเห็นอุบาสกอุบาสิกาก็อนุโมทนาสาธุตั้งใจบุญเหลือเกินขอบุญนี้ ขอแผ่ส่วนบุญขออนุโมทนาด้วยยินดีด้วย ตั้งใจงามใจบุญใจกุศล เป็นมหาอุบาสิกาหรืออุบาสกเป็นนักสร้างบารมีสาธุอนุโมทนาด้วยแต่คนไปวัด มองดูคนตกปลาแม้วันพระวันโกนไม่ยอมเว้นแช่งให้ตกนรกแช่งให้ฝืดเคืองไปว่าเขาอีกพอไปวัดก็ ไปจับผิดพระอีกหรือไปพูดนินทาหรือไป ทำไม่ดีไม่ร้ายหรือไป คอยแต่คิดลบพูดลบเลย ได้บุญไหมได้แต่ ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ถ้าเราเป็นคนคิดลบพูดลบกระทำลบยิ่งลบไปอีก คน ที่มีสติปัญญามีความฉลาดในการ ทำบุญมีน้อยทำน้อยมีเยอะก็ ทำเยอะค่อยๆทำค่อยๆก่อนำหน้าที่ของเราหาเงินหาทองพอแต่ แบ่งทำบุญได้มี100ทำบุญสัก5 บาทสัก10 บาทค่อยๆทำแล้วไม่เบียดเบียนตนเอง ทำแล้วไม่กระทบ กับตนเองครอบครัวหรือคนอื่นการทำบุญไม่มีการบังคับ เรามีศรัทธามีความเลื่อมใสไปที่ไหนก็ได้ เรามีความ ศรัทธาเลื่อมใสตรงไหนไปตรงนั้นเรามั่นใจพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ หรือเรามั่นใจกับพระรูปไหน เราก็จะได้ อานิสงส์ผลบุญอยู่ที่ความศรัทธาความเลื่อมใสไปทำบุญ ที่ไหนก็ได้แต่เราก็ต้องมีศรัทธาคู่กับ ปัญญาทำบุญกับพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติชอบไม่ว่าจะให้ กับสัตว์เดรัจฉานก็ได้บุญแต่จะได้บุญน้อยกว่าคนทุศีล ทำบุญกับคนทุศีล100 ครั้งได้น้อยกว่าคนมีศีล5 1 ครั้งทำบุญกับคนมีศีล5 100 ครั้งได้น้อยกว่า คนมีศีล8 1 ครั้งทำบุญกับผู้มีศีล8 100 ครั้งได้น้อยกว่าผู้รักษาศีล10ทำบุญกับ ผู้รักษาศีล10 100 ครั้งได้น้อยกว่า ผู้ที่รักษาศีล227พระสงฆ์หรืออาตมาภาพ รักษาศีล227ก็คือพระภิกษุสงฆ์ ก็มีอนุโลมปฏิโลมเราไม่เดิน ทางที่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป เดินทางสายกลางก็ให้รู้หลักในการ ทำบุญมีเจตนาที่ ดีงามอานิสงส์ ก็จะสะท้อนย้อนกลับให้เรานี้ มีความเจริญก้าวหน้าสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือ เราทำแล้วเรามีความสุขกายสุขใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ เปตพลีญาติของเราเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำบ้านเทวดาประจำตัวเทวดาที่ สิงสถิต ในหลักทางพระพุทธศาสนา เทวดามีจริง เราสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา คิดดีพูดดีทำดีอย่าเอาความ ทุกข์ไประบายกับของคนอื่นหรือพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีให้คนอื่นนี่ไม่สบายใจ มีสติมีปัญญาน้อมนำพัฒนาจิตใจได้ ข้อคิดคติธรรม คนตกปลาไปสวรรค์คนไปวัดทำบุญใส่บาตรฟังเทศน์ฟังธรรม ตกนรก เป็นปริศนาธรรมข้อคิดคติธรรมหรือทำบุญกับคนทุศีลไปสวรรค์ทำบุญกับพระอรหันต์ ตกนรก ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ ใจถึงแม้จะเป็นพระอรหันต์ แต่เรามีจิตที่ไม่ดีดีไม่ดีไป ว่าไปคิดลบไปว่าท่านไปอะไรอีกยิ่งบาปในหลักทางพระพุทธศาสนายิ่งไปว่าพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ตัวเราหรือครอบครัวของเราจะฝืดจะเคืองแต่ถ้า พระที่ทำไม่ดีหรืออะไรพระก็ผิดศีลก็คูณสองไปอีกก็ทำให้ หนัก เรามาทำหน้าที่บทบาทภารกิจ ของชาวพุทธที่ดีของพลเมืองที่ดี ต่างคนต่างรู้หน้าที่ไม่ก้าวก่ายในหน้าที่ของ คนอื่นศีลเป็นสะพานทานเป็นเสบียงภาวนาเป็นตะเกียง สู่หนทางดับทุกข์ธรรมะของพระพุทธเจ้า เอหิปัสสิโกท่านจงมาดูเถิดปัจจัตตังเวทิตโปวินโยหิติ รู้ได้เฉพาะตนปฏิบัติเองรู้เองของญาติโยมทานศีลภาวนาของพระศีลสมาธิปัญญา ดูเวลา เวลาหมดหมดเวลาก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีถวายเวลาให้กับอาตมาภาพ30นาที ผู้อำนวยการโยมกิตประภัสพิรุณนายกสมาคมวิชาชีพวิทยุบุรีรัมย์และทีมงานสถานีวิทยุลำปางมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์คอนโทรลโยมธนวัฒน์พันทองหลางมา ควบคุมเสียงอัดเสียงให้กับอาตมาภาพทุกวันและขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย มีความคล่องตัวทุกประการเจริญพร